วันนี้จะพามาดูยายสวนคุณยายฮันนี่นะครับผมเป็นผู้หญิงคนชจลาที่สามีเสด็จไปแล้วอยู่คนเดียวบ้านใหญ่โตวสวนใหญ่มากผมจะพามาดูว่าเขาปลูกอะไรบ้างก่อนที่จะไปชมสวนต้นไม้และก็ผลไม้ในสข,ยยของยายยายเรามาดูสวนสัตวนก่อนแนมัแมบ A minha é de

ชัดจนที่สุดที่พัตติจีนี่นี่คีอาร์เ a อร์มิสเ s ลช้าเฮียช้าเฮียพัตติจีนีทำอะไรกันคะลิงสองตัวหนูเล่นน้ำหนูเล่นน้ำอะไรเนี่ยปังยิงครับพังยิครับมากินเล่นน้ำเหรอครับ เล่นนะค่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 ะคิดไว้แล้วก็มาม้านะคะโอเคค่ะ Mama. <laughs> <affiliated Civ> <additions> <rainforest> <ett exemplo> ไหนนูเดินพึ่งต่อยไหนพึ่งต่อยมามาดูกันนูพึ่งต่อยโอ้โหไหนตรงไหนโอ้โหคลองตัวโอ้ มันจะบวมไหมเนี่ยโอ้โหเล็กกายด้วยเดีย๋ยวไปทายากันเดีย๋ยวไปทายากับเดี๋ยวตอนกลับบ้านไปไปไป,ไปทายาน,นะ รับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวันแดดกำลังจะหมดเราจะกลับบ้านจึงขอลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย